จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพเกมเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับซันเดอร์แลนด์นะครับเชฟยูนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมานะครับสี่เกมติดต่อกันแบ่งเป็นชนะ สาม เกมแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ทางฝั่งของเชฟยูก็จบด้วยการเป็นอันดับที่ สาม ของลีกนะครับโดยที่พวกเขาก็เข้าไปสู่รอบเพลย์ออฟนะครับโดยการเจอกับทีมอันดับที่ หก อย่างบริสตอลซิตี้ซึ่งผลรวม สอง นัดนะครับทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ถล่มไป หก ประตูต่อศูนย์เลยนะครับต้องบอกว่าทางฝั่งของเชฟยูนั้นดูจะมีความพร้อมมากมายเลยทีเดียวนะครับและสามารถจัดการทางฝั่งของบริสตอลซิตี้ที่ได้ตั๋วเพลย์ออฟใบสุดท้ายนะครับแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็สามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้สำเร็จแล้วก็ขึ้นไปรอชิงชนะเลิศนะครับโดยที่มาพบกับซันเดอร์แลนด์ในเกมค่ำคืนนี้นะครับส่วนซันเดอร์แลนด์นะครับห้าเกมหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าหากแยกย่อยนะครับในช่วงของ regular season พวกเขาค่อนข้างจะปล่อยจอยเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นั้นก็การันตีนะครับในการจบอันดับที่ สี่ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่พวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ครับโดยที่ในเกมเพลย์ออฟเนี่ยก็ไปพบกับโคเวนทรีซิตี้นะครับโดยที่รวมผล สอง นัดต้องบอกว่าสุดมันเอามากๆนะครับพอเหตุผลเพราะเกมนัดแรกนะครับที่บุกไปเยือนโคเวนทรีเนี่ยพวกเขาก็ขึ้น ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่เกมนัดที่ สอง ที่มาเตะที่บ้านของซันเดอร์แลนด์เองเนี่ยในช่วง เก้าสิบ นาทีนะครับก็โดนทางฝั่งของโคเวนทรียิงนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์สุดท้ายแล้วจบ เก้าสิบ นาทีต้องต่อเวลาพิเศษนะครับก่อนที่จะเป็นทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นั้นจะสามารถยิงประตูชัยนะครับในช่วงนาทีสุดท้ายก็คือในช่วงนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับส่งผลให้พวกเขาเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วก็ไปพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเกมค่ำคืนนี้ครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับเป็นซันเดอร์อาขออภัยครับเป็นเชฟยูที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะสองจากการชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับโดยที่ทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นั้นก็ชนะได้นัดหนึ่งครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเชฟยูนะครับเสมอเสียหาย ซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งของเชฟยูดูจะได้เปรียบเรื่องของสภาพร่างกายนะครับที่ไม่ต้องลากสังขารมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับแต่ต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์นั้นในช่วงระยะหลังถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมแม้ว่าจะแพ้ติดๆกันแต่พวกเขาก็ถือว่ารักษาสภาพนักเตะได้ค่อนข้างจะดี ดังนั้นคู่นี้มีโอกาสเสมอกันในช่วง เก้าสิบ นาทีครับเชียร์ไปที่ซันเดอร์แลนด์คิดว่าไม่แพ้ในช่วง เก้าสิบ นาทีครับไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีนะครับโบโลญญ่าพบกับเจนัวครับโบโลญญ่านะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปถึง สอง เกมด้วยกันนะครับโดยที่ในเกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อฟิออเรนติน่าสองประตูต่อสามนะครับส่งผลให้ทางฝั่งของโบโลญญ่านั้นก็หมดลุ้นนะครับในเรื่องของตั๋วโควต้าไปฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า แต่ทว่าไม่ใช่แต่อย่างนั้นแต่อย่างใดนะครับก็คือหมดลุ้นในโควต้าในลีกเท่านั้นเองนะครับแต่ทว่าพวกเขาก็ยังได้โควต้านะครับจากการคว้าแชมป์นะครับในศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับด้วยการเอาชนะเอซีมิลานไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่โบโลญญ่านั้นก็น่าจะจบช่วงของอันดับที่ แปด อันดับที่ เจ็ด แปด นะครับโดยที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด มี หกสิบสอง คะแนนด้วยกันครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเจนัวนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นย่ำแย่สุดๆนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นก็ การันตีในการอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ปล่อยจอยเลยนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมด้วยกันครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่ออาตาลันตาสองประตูต่อสามนะครับโดยที่ทางฝั่งของเจนัวนั้นก็อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนนะครับมี สี่สิบ คะแนนด้วยกันครับในแง่ของ head to head นะครับคู่นี้ก็เป็นทางฝั่งของขออภัยครับเท่ากันเลยครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ หนึ่ง ครั้ง และก็เสมอกันไปอีก สาม ครั้งด้วยกันนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าโบโลญญ่าหนึ่งสกอร์ไม่ได้ไม่เสียลุ้นเม็ดสองนะครับซึ่งต้องบอกว่าโบโลญญ่าช่วงระยะหลังๆก็ถือว่าผลงานนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะมีเกมชนะบ้างก็ตามแต่แต่วันนี้มีโอกาสที่พวกเขาจะปล่อยจอยแล้วก็ปล่อยให้ผลการแข่งขันนั้นเสมอกันก็เป็นได้ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เจนัวคิดว่าบุกไปไม่แพ้ครับไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับเป็นเกม อ่าเป็นเกมลุ้นหนีตกชั้นนะครับคู่ของเอสปันญ่อลพบกับลาส พัลมาสครับเอสปันญ่อลนะครับ ห้าเกมหลังสุดในลีกต้องบอกว่าผลผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับพวกเขาสะกดคำว่าชนะและเสมอไม่เป็นเลยนะครับแพ้มา ห้า เกมรวดเลยนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อโอซาซูน่าศูนย์ประตูต่อสองนะครับโดยที่ทางฝั่งของเอสปันญ่อลณเวลานี้อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนมี สามสิบเก้า คะแนนด้วยกันนะครับโดยที่พวกเขาทิ้งห่างอันดับที่ สิบแปด อย่างเลกาเนสอยู่เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่าณเวลานี้ก็ต้องการสัก หนึ่ง คะแนนนะครับเพื่อที่จะการันตีในการอยู่รอดนั่นเองนะครับส่วนลาส พัลมาสผู้มาเยือนนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นไม่แตกต่างกันเลยก็คือเหมือนกันเลยนะครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นและก็เสมอใครไม่ได้แพ้มา ห้า เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเลกาเนสนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยที่ลาส พัลมาสนั้นก็ตกชั้นไปแล้วตั้งแต่ประมาณช่วง สองสาม matchday ก่อนหน้านะครับโดยที่พวกเขามีเพียงแค่ สามสิบสอง คะแนนเท่านั้นเองก็ทำให้ต้องไปเริ่มต้นใหม่ที่เซกุนด้านะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับถ้าหากเอาเกมอย่างเป็นทางการเลยเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของเอสปันก็จะเป็นทางฝั่งของเอสปันญ่อลที่เหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ส่วนมากจะเจอกันในช่วงของ ช่วงของอุ่นเครื่องเท่านั้นเองนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของเอสปันญ่อลต้องยิงถึง สอง ลูกด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเอสปันญ่อลนะโอ้โหพวกเขาพวกเขาดูจะมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็เกมรุกน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งมีโอกาสที่จะชนะสูงก็เป็นได้แต่ก็โอกาสเสมอก็มากมายเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ลาส พัลมาสครับคิดว่าบุกไปไม่แพ้หรืออาจจะแพ้เพียงแค่สกอร์เดียวเท่านั้นครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีซันเดอร์แลนด์ครับมีทางฝั่งของเจนัวครับและก็ทางด้านของโอซาซูน่าครับยังไงก็ขอบคุณด้วยขออภัยครับทางด้านของลาส พัลมาสครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสายสามนี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ